สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกิสตันค่ะ
ขออีกครั้งหนึ่งครับชื่ออะไรนะครับ
กิสตันค่ะ
คริสคริสตันเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอเคคริสตันโทรจากที่ไหนครับ
โทรมาจากอาภูเก็ตค่ะ
อ๋ออยู่ภูเก็ตแล้วโอเควันนี้น้องคริสตันคริสตันหรือว่าคริสตัลครับโตหรือตันนะครับ
กิสตันค่ะ
โอเคคริสตันโอเคคริสตันอยากเมาส์อะไรครับ
แม่วันนี้แม่ได้ยินแม่วันนี้แม่ได้ยินหนูชัดไหมคะ
เออมันเป็นเสียงแบบว่าเหมือนใต้น้ำอะครับเป็นแบบว่ามันแบบกุ๊กกุ๊กกุ๊กอย่างเงี้ยครับเป็นหนูไปอยู่ตรงไหนคะลูกอยู่ใต้น้ำอะคะหนูอยู่ในป้องป้องอ้อยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะแม่วันนี้หนูโทรผ่านสมาร์ทวอช Apple 8 Ultra 32,000 บาทค่ะคุณแม่